สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวตั้งกินแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตั้งได้ดีครับผม ปลาเส้นพี่น้อง ปลาเส้นกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียกแบบ โอ้โห ยั่วๆ เลยพี่น้อง พุ้นนะ เนี่ย มาพี่น้องมา เมนูกินเล่นพี่น้องมื้อนี้ เว้าหลาย บ่เว้าหลายยายห่างดอก เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งให้พี่น้อง เนี่ย โอ้โห มาเป็นแท่งๆ แบบนี้เลย แบบนี้สะตอพี่น้อง สะตอ อื้อหือ เข้ากัน เมนูกับแกล้ม เมนูทานเล่น แซ่บ อื้อหือ เม็ดสะตอ กับ ใส่ลูกโดดลงไปเพื่อนเนาะ มาห้องนี่เนาะบาด ไก่น้อยหากันบ่เห็น กินในดอกก็คือกับแซ่บพี่น้อง ได้กัน ใหญ่กับซ่องหน้ามัน เมนูทานเล่นพี่น้อง ง่ายๆ แซ่บอยู่
3 นาที
แซ่บอยู่พี่น้อง โอเคครับผม คลิปนี้บ่าวตั้งฝากไว้เท่านี้ก่อน จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าบ่าวตั้งกินหยังครับผม สวัสดีครับ